วันนี้มาชมศึกมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 65 กิโลกรัม ระหว่างมุมขาว เอ็มมาดี้ ทิชเชอร์ อายุ 22 ปี สูง 176 เซนติเมตร มาจากประเทศโมร็อกโก กับคู่ต่อกรของเขามุมดำก็คือ ฉลามดำ ส.สมานธรัตน์บุรินทร์ อายุ 25 ปี สูง 176 เซนติเมตร มาจากประเทศไทยนะครับ วันนี้โมร็อกโกกับประเทศไทยมาเจอกันนะครับ เอ็มมาดี้นี่ชกมา 30 ครั้งชนะ 22 แพ้ 8 นะครับ ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนฉลามดำนี้ ชกมา 89 ครั้งชนะ 71 แพ้ 16 เสมอ 2 นะครับ มาจากจังหวัดสตูลประเทศไทยนะครับ กรรมการเรียกมา มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ มาดูว่าระหว่างโมร็อกโกกับไทยใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ อ้าว พร้อมแล้วลุย เอ็มมาดี้เจาะยางไป ฉลามดำก็ถีบมาเหมือนกัน ฉลามดำถีบมาอีกครั้งหนึ่ง ยังถีบมาอยู่ ฉลาม เอ็มมาดี้หมัดไปเตะไป โอ้ เล่นของหนักเลย เอ็มมาดี้หมัดสองข้างหน้า หมัดสองข้างหน้า โอ้ รัวหมัดไปชุดใหญ่เลย แทงเขาเข้าไป ฉลามดำยังเป็นฝ่ายรับอยู่ รับหนักก็อาจเจ็บหนักนะครับ เอา ฉลามหมัดสวนมาเหมือนกัน เอ็มมาดี้หมัดไปเตะไป โอ้ มาถึงแล้วลุยใหญ่เลย เอ็มมาดี้จากโมร็อกโก กับฉลามดำจากสตูลนะครับ โอ้ เจาะยางไว้ เจาะยางขึ้นเหมือนกัน เตะสูงมา เอ็มมาดี้ เอ็มมาดี้หมัดสองข้างหน้า โอ้ มาฟันศอกไป โอ้ ฉลามดำยังเดินมา ยังเขาจะเอาคืน ฉลามดำหมัดสองมา หมัดสองมา เอ็มมาดี้ก็หมัดคืนเหมือนกัน เอ็มมาดี้ถีบไป ฉลามดำเดินเข้าไป เอ็มมาดี้หมัดสองข้างหน้า หมัดสองข้างหน้าอีกครั้ง หมัดสองข้างหน้า หมัดสองข้างหน้า แทงเขายัดเข้าไป โอ้ ฉลามดำจับโยนทิ้งไปเลยนะครับ กรรมการบอกลุยไหม เอ็มมาดี้หมัดสองข้างหน้า หมัดสองข้างหน้า โอ้ ฉลามดำนี่ออกมาได้ชุดเดียวเขาใส่มาเป็นชุดเลยนะครับ ฉลามดำยังถีบไปอยู่ เตะเจาะยางไป เตะวืดไปอยู่ เอ็มมาดี้ก็รอสวนอยู่ เอ็มมาดี้แทงเขาเข้าไป หมัดหนึ่งสองไป เตะเจาะยางไป ฉลามเดินมา โดนหมัด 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 โอ้ เอ็มมาดี้รวมเป็นชุดเป็นชุดเลย รวมเป็นชุดเลย ฉลามดำหมัดวืดไปวืดมาอยู่ตอนนี้ ฉลามเดินเข้าไป เอ็มมาดี้หมัดสองข้างหน้า หมัดสองหน้า โอ้ มีอาการเป๋ไปเลย อ้าว ถีบไว้ ฉลามถีบไว้อยู่ เอ็มมาดี้ฟันศอกไป หมัดสองข้างหน้า หมัดสองข้างหน้า โอ้ มาเป็นชุดเลย ฉลามดำยังรับอยู่ ฉลามดำต้านไหว ต้านไหวไหม โอ้ ต้านไม่ไหวเลย ล้มทรุดไปเลยนะครับ โดนเป็นชุดเป็นชุดเลย พยายามจะลุกขึ้นมาอยู่ โอ้ จะลุกไหวไหม ลุกไหวไหม โอ้ ลุกไม่ไหวเลยนะครับ เซไปเซมาอยู่ กรรมการยุติการชกไปเลย โอ้ ยังเมาอยู่นะครับ โอ้ รับเยอะก็เจ็บเยอะนะครับ แล้วก็นอนไปเลยนะครับ มาเร็วจบเร็วนะครับ ก็เป็นอันว่า เอลมาดี้ ทิชเชอร์จากโมร็อกโกชนะน็อกไปในยกที่ 1 นะครับ ก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ อาชีพเดียวกันดูอีกครั้งนึงแทงเอาเข้าไป โอ้ ฉลามดำจับโยนทิ้งไปเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้ เอลมาดี้เนี่ยเขามาเป็นชุดเป็นชุดเลย ฉลามดำรับมากไปก็เลยเจ็บมากไปจนนอนเลยนะครับ ดูเป็นชุดเป็นชุดเลย เอลมาดี้เนี่ย มาให้ตั้งตัวเลยนะครับ เข้ามา มาเป็นชุด โอ้ หมัดแสกหน้า หมัดเข้าล่างเข้าบน ฉลามดำทนไม่ได้ก็ทรุดไปนะครับ โดนหมัดหลายชุดเกินนะครับ รับเยอะเจ็บเยอะนะครับ โอ้ มาเป็นชุดเป็นชุดจริงๆ เอลมาดี้ดุดันมากเลยนะครับ ฉลามดำได้ออกทีละหมัดสองหมัด เขาใส่เป็นชุดเลยก็รับเยอะก็เจ็บเยอะ โอ้ ลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ กรรมการก็ยุติการชกไป ก็ยินดีกับเอลมาดี้ ทิชเชอร์จากโมร็อกโกนะครับ เป็นกำลังใจให้ฉลามดำ ส.สมาน รัตตบุรินทร์นะครับ กรรมการก็มาชูมือให้นะครับ โอ้ ดูเดือด ดูเดือดนะครับ